โอเคทุกคนนะคะ อ่า ไปดูคอมเมนต์ มา ในช่องต่างๆเนาะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับลูกอุ๋งอิงนี่แหละ อืมเกี่ยวกับลูกอุ๋งอิง อ่าเกี่ยวกับพ่อเอกอ่าเกี่ยวกับงาน meeting อ่าเดี๋ยว มาฟังแม่หญิง <laughs> เรื่องงาน meeting เนี่ย มาฟังแม่หญิงค่ะ นะคะ ทำไม <coughs> งาน meeting เขาจึงไม่จัด เพราะว่า เขาไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาไหม อ่า เหมือนไปจัดที่ เดอะมอลล์บางกะปิไปเช็คราคาแล้ว ค่าเช่าเป็นล้านนะ เดอะมอลล์เนี่ย ทีนี้ ค่าเช่าเป็นล้านนะก็จะพอจะเช่าได้อยู่ <laughs> แต่คนจะไปไหมล่ะ ปัญหาเขากลัวคนไม่ไป แต่เหมือน เอฟ ซี สาวฮ่องกงเนี่ย ถ้าแม่จำไม่ผิด เขาเป็นคนโอนเงินมาให้แม่ อืมสามพันนะคะ เขาเป็นคนโอนเงินให้แม่ว่าให้แม่นั่งแถวหน้า อืม ซึ่งแม่ก็โอนไปให้ซอแล้ว ไม่ได้จัด meeting นะคะ โอนไปให้ซอ ถามว่าซอเอาอยากแกอยากจะเอาไหมแกยังไม่เอาเพราะแกบอกว่า ยังไม่ได้ตกลงว่าจะจัดที่ไหน แม่อย่าเฝ้าส่งมาแม่อย่าเฝ้าโอน แม่เลยบอกว่าไม่โอนไม่ได้ เพราะว่า เอฟ ซี สาวฮ่องกงเนี่ยเขาโอนมาให้แล้ว แม่จำเป็นต้องจ่าย เพราะแม่ไม่อยากถือเงินไว้ อ่าแล้วก็ซอถ้าไม่มีงาน meeting ก็ให้มาไล่อีหลาให้มาไล่ลูกลำเพิ่นลำแพนนะก็ให้บอสแบ่งกันสี่คนนี่แหละแม่จัดแจงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนซอจะไปทำยังไงเรื่องของซอเพราะแม่บอกว่าถ้าไม่มีงาน meeting อ่ะให้เป็นมาลัยให้อีหลาให้บอสให้ลำเพลินลำแพนสี่คน อ่าในเงินสามพัน จริงๆ แม่ไม่ต้องจัดแจงก็ได้เพราะไม่ใช่เงินแม่มันเป็นเงินของอสาวฮ่องกงเพื่อนเป็น เอฟ ซี บอสโจนะคะ อ่าถ้าใครสังเกตเขาจะคอมเมนต์บ่อยๆ อยู่ในช่องใหญ่สาวฮ่องกงเนี่ย โอเค นะคะ อ่าส่วนเนี่ยงาน meeting ที่ไม่ได้จัดเพราะแบบนี้ซอก็ไม่แน่ใจว่าคนจะมาไหม ถ้าไปเช่าเขาเป็นล้าน คนบ่มากก็ขาดทุนยับเยินจ้ะ เอาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันไม่ใช่งานคอนเสิร์ต มันเป็นงาน meeting แบบพบปะสังสรรค์แบบนี้นะลูกเออ มันบ่ได้ว่าเป็นงานคอนเสิร์ตเหมือนวงใหญ่ไปลงแบบนี้เออ คนยังไงเขาก็ไปอยู่แล้วไปดูวงสาวน้อย แต่ meeting พบปะสังสรรค์ก็จะไป คือโซเพิ่นก็บอกจังซี่ เลยยกเลิกงาน meeting ไป อืม แล้วก็ส่วนประเด็นอ่าที่บอกว่า อ่า ทำไมไม่เซ็นสัญญารับเป็นบุตรเออทำไมไม่เซ็นรับรองเป็นบุตรบุญธรรม อ่าโน่นนี่นั่น อันนี้ มันเป็นเรื่องภายในนะแม่ว่าอ่ามันเป็นเรื่องภายในบ่แม่นว่าสิมาเข้าข้าง ผู้บริหารเด้อคือแม่มองว่ามันเป็นเรื่องภายในขององค์กรเขา เออเรื่องภายในของบอสว่าเล่าสิ เซ็นรับรองหรือบ่เซ็นรับรอง แต่ถ้ามองจากการกระทำเพิ่นก็ฮักนั่นละเพิ่นก็รับรองเพิ่นก็ประกาศ คำพูดสำคัญกว่าการ การเซ็นไหมวะ อ่า คำพูด การกระทำที่เพิ่นปกป้องเอ่อเวลาอ่าเขาบอกว่าเป็นเป็นลูก ผู้บริหารจริงหรือเปล่าเล่ากับประกาศแล้ว นี่ก็คือเขาปกป้องที่สุดแล้วล่ะคำว่าลูกสาวผมลูกสาวผมอ่านี่คือเพิ่นปกป้องลูกเพิ่นพอสมควรแล้ว เนาะ แล้วก็ ส่วนว่าเขาจะเอาเงินให้ยังไงยังไงแบบเนี้ย อ่าส่วนแบ่งอะไรยังไงแม่มองว่า มันมีอยู่แล้วแหละ ส่วนแบ่งอะแต่จะมากจะน้อยเราไม่รู้กับเขา มันมีหลายอย่างคือคนปกครองคนสามร้อยคน คนปกครองคนสามร้อยคน แต่ถ้าบอสแบบเอาเอาเงินให้แต่อีหลาเท่านั้นเท่านี้แล้วคนอื่นล่ะ เขาก็เป็นคนในองค์กร คือถ้าถ้า ในความเป็นจริงที่ต้องรับไม่ได้คืออุ๋งอิงไม่ใช่บอสไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของบอส สถานะก็เท่ากับคนอื่นในวงนั่นแหละ สำหรับคนที่เขาจะมามาโต้แย้งเขาก็จะบอกว่า อุ๋งอิงโอเคบอสโจอาจจะประกาศว่าเป็นลูกของบอสก็จริง แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆเขา อ่าเพราะนั้นการที่บอสจะให้อะไรน้องก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกใคร เพราะมันจะมีดราม่า เดี๋ยวคนในวงบางคนเนี่ยหวังดีประสงค์ร้ายหรือเขาเจตนาไม่ดีเขาก็ชิมาว่าบอสว่าบอสเออทำไมลำเอียงเราก็เป็นคนในองค์กรทำงานร่วมกับคุณมาก็เหนื่อยเท่าเพื่อน แต่ทำไมเราไม่ได้ส่วนแบ่งตรงนี้ตรงโน้นนะมันจะมีหลายประเด็นเข้ามา บอสก็ตัดปัญหาไปเล่ากับบ่ต้องเว้าให้ฟังทั้งเบิด คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาบอสไม่จำเป็นต้องมาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง คนที่รู้เรื่องทั้งหมดก็มีอีหลากับพ่อเอกแม่หน่อย นั่นแหละมันเป็นเรื่องภายในแล้วส่วนนี้เนาะโอเค ทีนี้ก็มาประเด็น <coughs> ประเด็นพ่อเอก ประเด็นพ่อเอก ว่าพูดประมาณว่าเออพ่อเอกถูกห้ามไม่ให้ถ่าย คลิปน้องบนเวที อ่า ทำไมต้องห้ามไม่ให้พ่อเอกถ่ายคลิปน้องบนเวที ฟัง ความจริงต้องมาฟังแม่หญิง ไม่มีใคร บอส จะไม่แตะพ่อเอก บอสจะไม่แตะพ่อเอกกับแม่หน่อยเด็ดขาด แม่จะบอกให้ อ่าบอสไม่แตะเลยพ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ย บอสเพิ่นสิเกรงใจที่สุด พ่อเอกจะถ่ายไม่ถ่ายบอสไม่ได้ว่า อ่า ให้ให้รู้ทั่วกันนะ และพ่อเอก เขาก็มีความคิดเป็นของเขาแม่หน่อยก็มีความคิดเป็นของเขา เพราะฉะนั้นบอสก็ไม่ได้สั่งพ่อเอกแม่หน่อยได้ทั้งหมดนะ อ่าและก็เชื่อว่าบอสก็ไม่คิดจะออกคำสั่งอะไรกับพ่อเอกแม่หน่อยด้วย คือเขาไม่แตะเพิ่นบ่ยุ่งเพิ่นบ่ว่า อืม เพราะว่าให้สิทธิเท่าเทียมกันกับทุกๆคนที่ถ่ายบนเวที แต่ทำไมพ่อเอกจึงไม่ยอมถ่าย ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์จะซ้ำกันไม่เกี่ยว อ่ามันจะไปทับลายไปคอนเทนต์ซ้ำกันไม่เกี่ยวประเด็นนั้นตัดออกไปได้เลย ปัญหาใหญ่ก็คือ พ่อเอกไม่สามารถที่จะรู้ว่า เพลงนี้เพลงนั้นเพลงไหนที่ติดลิขสิทธิ์ อ่านี่คือปัญหาใหญ่ของพ่อเอก และหลายๆคนที่เขาไม่กล้าถ่ายเวลาเพลงบนเวที ถ้ามันติดลิขสิทธิ์ก็เรียบร้อยต้องลบคลิปทั้งหมดถ้าลิขสิทธิ์มันแรงเหมือนเพลงสาวเพชรบุรีเนี่ย แดงนะจ๊ะ แดงเถือกเลยค่ะต้องลบจ้ะ แล้วที่ถ่ายคลิปมาเป็นคนดูเป็นแสนเป็นล้านก็ต้องลบนะจ๊ะ พ่อเอกเพิ่นเลยตัดสินใจว่า บนเวทีบ่ถ่ายเด็ดขาดแล้วบ่รู้ว่าเพลงใดมีลิขสิทธิ์ถ้าจะให้บอสไปบอกว่าพ่อเอกเพลงนี้ลิขสิทธิ์จะได้บอสแกก็ไม่ว่างต้องมาบอกทุกรอบ เพิ่นก็มีงานของเพิ่นพ่อเอกเขาก็ต้องป้องกันตัวเองคือเขาไม่ถ่ายเขาจะถ่ายแต่น้องตอนมาแค่นั้น ขึ้นเวทีเพิ่นบ่ถ่ายแล้วเพิ่นย่านลิขสิทธิ์ คือไม่รู้เพลงไหนใครจะมาบอกได้ทุกรอบพ่อเอกเขาไม่ได้เก่งโซเชียลขนาดแม่หญิงว่าแม่หญิงแน่แล้วกูยังพลาดเลย เออเห็นไหมคะไม่มีใครรู้อะไรไปทุกเรื่องและไม่มีใครมาช่วยเราตลอดทุกเรื่องเช่นเดียวกันเราต้องมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองและเราต้องรู้จักพอ พ่อเอกเขาก็รู้จักพอเขาพอแค่นั้นเขาถ่ายน้องมาทั้งวันเขาก็พอใจแล้วเขาก็ให้คนอื่นถ่ายบ้าง ปัญหาทั้งหมด หลักใหญ่ๆคือลิขสิทธิ์ พ่อเอกไม่สามารถจะรู้ได้เลยเพราะเขาไม่ได้อยู่ในวงการ ลูกเอ่อวงการ YouTube เขาไม่เคยทำ อ่า อันนี้ชัดเจนนะ แม่บอกไว้ก่อน ถ้าคิดว่าบอสสั่งไม่ให้พ่อเอกถ่ายบนเวทีผิดนะคะ บอสไม่กล้าแตะพ่อเอกนะ ตั้งแต่แม่สัมผัสสัมผัสคุยกับบอสมานี่บอสไม่กล้าแตะพ่อแม่น้องนะ เพิ่นให้เกียรติ ให้เกียรติมากๆด้วย และพ่อเอกแม่หน่อยเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ใครจะมาสั่งเขาได้ง่ายๆ เออ แม่พูดแค่นี้หวังว่าทุกคนจะฟังเข้าใจ ปัญหาหลักที่พ่อเอกไม่ถ่ายแม่สรุปให้เลย ลิขสิทธิ์ค่ะ ใครจะมาบอกพ่อเอกได้ทุกรอบว่าพ่อเอกอย่าถ่ายเด้อเพลงนี้ลิขสิทธิ์ ทุกคนต่างทำงานทุกคนต่างมีช่องเป็นของตัวเอง พวกเขาก็ต่างหาคอนเทนต์หาคลิป เขาไม่ว่างมาบอกเรา ถ้าเขาถ้าเขามัวแต่มาบอกเราเขาก็ไม่ได้ทำคลิป ทุกคนมันต้องเอาตัวรอด มันต้องมีวิจารณญาณและต้องเรียนรู้เพลงไหนคนถ่ายไม่ถ่ายพ่อเอกเล่าบ่หูเล่าก็ตัดสินใจเลยว่าบ่ถ่าย <laughs> อ่าเล่าก็รอด สังเกตไหมพ่อเอกไม่มีลิขสิทธิ์หรอกเพราะเวลาไอ้หลาร้องเพลงเราบ่ถ่ายเราสิถ่ายแต่อยู่กับน้องเทิงรถแน่ไปกินข้าวกินน้ำกินปลาเล่ากับยอดวิวปังปังจนว่าสิปังบ่หวาดบ่ไหวอยู่ เออ หลายแสนหลายล้านวิวอยู่ เหตุผลมีแค่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายเพราะบอสสั่งห้าม บอสสั่งพ่อเอกกับแม่หน่อยไม่ได้นะ อีหลี <laughs> เออ เพราะว่า มันต้องระวังต้อง save ตัวเอง อืม เหมือนเสี่ยนนท์อะบางทีเสี่ยนนท์ก็โดนลิขสิทธิ์นะเสี่ยนนท์น่ะ เออ แกบางทีคนดูแกเยอะก็จริง บางเพลงแกก็ลบหลบไม่ทันก็มี <laughs> แกก็โดน แต่แกก็ยังขนาดว่าโดนลิขสิทธิ์ยังได้เดือนสามสี่แสน แม่หญิง โอ้ย สาธุอนาคตให้ได้น้ำเขาในแม่เดือนสามสี่แสนนี่แม่เดือนสองหมื่นก็ยังบ่เคยได้อยู่สองปีสามหมื่นเอ้ยสองปีสองหมื่นกว่าสามหมื่นเนี่ยได้มาแล้ว แต่ว่าไอเดือนละสองหมื่นสามหมื่นเดือนแสนสองแสนยังบ่เคยสัมผัสเลย โอ้ย ให้ได้น้ำเขาในแม่ย่าพ่อย่าแม่เอ้ย เด้อเออนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในประเด็นเดือดที่ช่องเสี่ยนนท์ที่มีการลบคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า เอออ่าเอาอีหลาเป็นธุรกิจ ลูกธุรกิจจังสั้นจังซี่ มันก็ ทุกอย่างมันเป็นสาธารณะ เนาะทีนี้แม่จึงบอกว่าอันไหนที่ เอ่อถ้าเขาคอมเมนต์แล้วมันบ่ถืกหูเฮากับบล็อกบล็อกไปเอออย่าให้เขา ได้มาคอมเมนต์ลบๆช่องแม่หญิงเนี่ยแม่หญิงสังเกตนะต่อให้มันพูดดีแม่ก็บล็อกเพราะแม่รู้สึกสังเกตว่าคนนี้เข้ามาเอ้ายอดลงนี่ว่าแม่บล็อกนะ เหมือนวันนี้เขาบอกว่าคุณป้าจะไปไหนคะ ลักษณะแบบนี้มายิงช่อง อ่า เพราะว่าถ้าทั่วไปเขาจะกดหัวใจให้ อ่าหรือมายิงช่องกดหัวใจให้ก็ไม่รู้นะ แต่ลักษณะแบบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แม่ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันยิงช่องแม่ก็บล็อก มึงไม่ทันได้พูดอะไรหรอกกูบล็อกไว้ก่อน อีหลี <laughs> นะทุกคนนะก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยล้าพอสมควร หรือและดูก่อนว่าจะขึ้นไม่ขึ้น แต่ยังไงก็ขึ้นนั่นแหละชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี เพื่อให้ทุกคนได้มีที่ระบาย ให้ระบายความในใจได้มาคุยสัพเพเหระ เหมือน วันนี้ก็เห็น แม่หน่อยหรือพ่อเอกทักอีหลาว่ามือคือลอกมือลอกเพราะน้อง ไปซักรองเท้าไงแฟบกัดมือเขา เออนางไม่ได้ใส่ถุงมือไง อืม ก็ มันก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะเพราะว่า ซักรองเท้าเองแม่ก็นึกว่าซักรองเท้าถุงเท้าอะไรแบบนี้โอ้ยไปซักรองเท้าบูทบ่ธรรมดาเด้อจ้า อ๋อ แจ๋ว <laughs> สวัสดีค่ะ